สวัสดีครับสำหรับค่ำคืนนี้เราก็มีเรื่องหลอนจากทางบ้านมากันอีกแล้วเรื่องราววันนี้มาจากคุณกำฟลเดี๋ยวทีมงานเขียนชื่อผิดหรือเปล่าเนี่ยกำพลหรือเปล่า
กำฟนจ้ะกำฟนจริงๆ
คนอะไรชื่อแปลกอ่ะทีมงานช่วยต่อสายไปยังคุณกำฟลด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดีฮะ
เสียงคุ้นๆจังเลยนะครับ
คิดมากจ้ะ
อ๋อแต่ว่าชื่อกำฟลมันคุ้นๆนะ
ไม่มี ไม่มีจริงๆค่ะ เสียงลั่นหมดแล้วจ้ะซันไช่
ละละละแล้ววันนี้คุณกำฟลมีเรื่องอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังครับ
มันเป็นเรื่องของผีผ้าห่ม
ลามกปะเนี่ย
ไม่ฮะผีผ้าห่มจริงๆ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านของผมเอง ในคืนหนึ่งที่ฟ้ามืดครึ้มฝนตกเทกระหน่ำฟ้าร้องคลืนคลืน
เฮ้ย
หลังจากที่ผมกลับมาจากที่ทำงาน ผมก็ได้เห็นเงาดำๆที่หน้าประตูบ้าน ในทุกครั้งที่ฟ้าร้อง พอแสงสว่างวาบเงานั้นก็ขึ้นเป็นรูปชัดเจนอยู่ตรงประตู หัวใจผมนี่แทบหยุดเต้น แล้วพอพยายามทำใจกล้า เปิดประตูเข้าไปก็พบว่ามันคือ
ครับ คือ
เงาผมเอง
เพื่อ
ที่ทับซ้อนอยู่กับตุ๊กตาตัวหนึ่ง
โหตกใจแทบแย่เลยนะครับเนี่ยสรุปคุณกำฟลเจอตุ๊กตาในบ้านของตัวเอง
เป็นตุ๊กตาที่ได้มาจากแฟนคลับเมื่อนานมาแล้วฮะ
แหมแฟนคลับก็น่ารักจริงๆ
แต่พอมาดูตัวอีกที
ครับ
ผมยังไม่ได้แกะกล่องมันออกมาเลย แถมยังเอากล่องเก็บไว้อย่างดีในห้องเก็บของ ปิดล็อกด้วยแม่กุญแจมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
อย่าอย่าบอกนะว่าโดนเข้าแล้ว
ตอนนั้นผมก็ยังไม่แน่ใจ แต่พอกลับขึ้นมาชั้นบนบ้าน ก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เดินตามหลังมาเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ผมก้าวขา เสียงนั้นก็จะเดินตามคลืดคลืด
เดี๋ยวนะทำไมเสียงเดินดังคลืดล่ะ
ก็เพราะว่า
เฮ้ยเออเสียงแบบผ้าถูไปกับพื้นหรือเปล่าครับ
ใช่ คุณรู้ได้ยังไงอะ
มมมมีเสียงหายใจหอบเหนื่อยด้วย
ใช่ ใช่แล้วฮะ แล้วหลังจากนั้นก็
เปิดประตู
ใช่ แล้วก็ โอ้ย อากาศร้อนหลาย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว อ้าว พี่เส้าเป็นอะไร
ตกใจหมดเลยเส้าจูทำไมเดินเสียงแบบนั้นล่ะฮะ
ก็บอกไม่มีขาเนาะ ฝึกหลายหิวข้าวไปเซเว่นกัน
ยังไม่ว่างพี่ทำรายการอยู่เห็นปะเนี่ย ทำเอาตกอกตกใจหมดเอ้าต่อเลยครับคุณกำฝน
หลังจากที่หันไปมองแล้วไม่เจอใคร ผมก็เดินเข้าห้องตัวเอง พบว่ามีกองผ้าห่มประหลาดประหลาดอยู่บนเตียง
กองผ้าห่มประหลาดนี่มันลืมพับหรือเปล่าครับ
ก็กองแบบแปลกๆอะกองแบบเหมือนมีคนอยู่ แล้วผ้าก็ค่อยๆขยับ
เออผ้าขยับเหมือนคนหายใจเข้าออกปะครับ
ใช่ คุณรู้ได้ยังไง
จากนั้นมันก็ค่อยๆเลื่อนลง
เฮ้ย รู้ได้กว่าผมเอง จากนั้นสิ่งที่อยู่ในผ้าห่มก็ขยับเข้ามาใกล้ หัวใจผมนี่เต้นรัวเป็นกองสแนเลย
เฮ้ยกูลัวไป
แล้วจู่ๆผ้าห่มนั้นก็เปิดออก Happy birthday to you Happy birthday to
Happy birthday to you.
you เย้เป็นไงล่ะพี่เส้าเซอร์ไพรส์
โห นี่นี่วันเกิดอายุครบสี่ขวบของพี่เองเหรอเนี่ย
สิบสี่แล้วเธอจ๊ะ
แหมหยอกหยอกขอบคุณตากล้องขอบคุณกังฟูเส้าโจหยงชุนซันไช่นะ พี่ปอเป้ยด้วย ที่อยู่ดูแลกันและกันมาอีกปีแล้วสำหรับปีนี้พี่ก็สิบสี่ขวบแล้วฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะทุกคน โดยเฉพาะแฟนคลับพี่ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ยังวัยรุ่นอ่ะอ่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
วางใจได้เลยเรายังมีอะไรสนุกสนุก happy ให้ท่านผู้ดูได้ติดตามอีกเพียบ
ติดตามต่อกันไปยาวๆเลยนะครับ
เย้มากินขนมฉลองกันเถอะเดี๋ยวก่อนและในการนี้ตะกุ้งก็ได้เตรียมเพลงพิเศษสุดๆมาเล่นให้ฟังด้วยนะ
จริงเหรอซึ้งจังงั้นขนมเอาไว้ก่อนก็ได้จัดมาเลยตะก้อง เธอทำให้ฉันนึกถึงถึงตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก เธอทำให้ฉันนึกถึงถึงตอนสิบสี่
เออเออพอเถอะเอาแค่นี้พอ แค่นี้ก็ซึ้งมากแล้ว
ลึกๆข้างในมันฝันมันไว้แปลกๆเธอรู้
พอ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 เถอะนะ
โห
ไหมมันเหมือนสิบสี่
ถึงกับแทบฟังต่อไม่ไหวเลยเหรอพี่เส้า
อีกครั้ง
เข้าใจนะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เธอทำให้ฉันนึกถึง
ตะกองเล่นต่อให้จบเลย feel พี่เส้ากำลังมา
ตอนสิบสี
ก็บอกว่าพอ่ไง
เธอรู้ไหมมันเหมือน
บอกว่าพอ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 โอ๊ย <laughs>